ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ สรุปดวงความรักล้วนๆนะครับ ช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี 2563 ชาวลัคนาราศีพิจิกมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับสำเนาถูกต้อง แล้วดาวอังคารนะครับก็ถอยหลังมาตีโกนกับชาวลัคนาราศีพิจิก ส่วนดาวเจ้าเรือนคู่ครองของชาวพิจิกนั้นนะครับคือดาวศุกร์ ดาวศุกร์ก็โคจรนะครับไล่มาตั้งแต่นะครับไปอยู่ในภพลาภะจนมาอยู่ในภพวินาศของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงประมาณเดือนธันวาคม แต่ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี อย่ากันนั้นเลยนะครับ ดาวราหูนะครับซึ่งเป็นดาวลอยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุได้โคจรไปอยู่ในตำแหน่งคู่ครองนะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งพิเศษที่เขาเรียกว่ากีตะเกณฑ์ คำว่ากีตะเกณฑ์นั้นเป็นองค์เกณฑ์นะครับถ้าเกิดเป็นดวงกำเนิดเนี่ยให้ผลในความเกี่ยวเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของโภคทรัพย์ความมั่นคงในชีวิต นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นดาวจรแล้วองค์เกณฑ์ตรงนี้ก็ทำหน้าที่คล้ายๆกันแล้วก็องค์เกณฑ์นี้ไปอยู่ในเรือนคู่ครองอธิบายมาให้ฟังชัดๆตรงนี้บอกกับชาวพิจิกไว้ก่อนเลยว่า ช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี 2563 นั้นนะครับดาวนะครับที่ส่งผลในลักษณะนี้ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิก คุณต้องมีความแน่วแน่ นะครับคุณต้องมีความแน่วแน่เกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองเรื่องความรัก เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างฐานะหรือการทำอะไรบางอย่างที่มันเกิดความมั่นคงและก็เป็นสิ่งที่ดี ดาวที่โคจรแบบนี้ได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์นั้นนะครับทำให้ชาวลัคนาพิจิกนั้นต้องพยายามนะครับ ทำสิ่งใดก็ตามที่ทำให้ตัวเองมีความรู้สึกได้ชัดเจนว่า ตัวคุณเองนั้นมีความรู้สึกมั่นคงและมั่นใจเกี่ยวกับความรักที่คุณมีอยู่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว นะครับ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ส่วนคนที่ยังโสดนั้นผมอธิบายให้ฟังแบบนี้ก่อนว่าคุณ มีโอกาสจะมีความรักเข้ามานะครับราหูที่ได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์นั้นถือว่าดีนะครับแต่ว่าราหูยังไงมันก็เป็นดาวบาปพระเคราะห์ ดาวบาปพระเคราะห์มะเร็งลัคนาตรงนี้ได้องค์เกณฑ์ คนโสดมีโอกาสจะไปเจอกับความรักที่เขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเขาอาจจะผ่านการแต่งงานหรือมีครอบครัวมาแล้วแต่อีกในหนึ่งราหูเองก็คือเงาด้วยฉะนั้นจึงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งซึ่งชาวพิจิกนะครับคุณมีความรักหรือมีคู่ครองซินแสหมิงแนะนำแบบจริงใจที่สุดว่าไม่จำเป็นก็อย่าไปเปิดเผยอะไรมากนัก นะครับเหตุผลที่อธิบายได้ชัดเจนตรงนี้ก็คืออิทธิพลจากดาวราหูตรงนี้นั่นเอง อย่างไรก็ดี นะครับราหูตรงนี้นำมาซึ่งความมั่นคงในเรื่องของหลักทรัพย์ฐานะ นะครับแปลความหมายได้อีกอย่างหนึ่งคือดาวราหูทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น ตั้งหลักตั้งมั่นในเรื่องของหลักทรัพย์หรือฐานะได้ดียิ่งขึ้นแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับเรื่องของคนรักคู่ครองก็คือราหูตรงนี้เนี่ยมันเป็นไปได้ว่ามันน่าจะนำโชคดีบางอย่างที่มาจากคนรักคู่ครองมาสู่คุณ โชคดีตรงนี้อาจจะเป็นลู่ทางหรือโอกาสต่างๆในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตก็ได้ ผมย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เรากำลังดูดวงไตรมาสสุดท้ายของปีแล้วก็นี่กำลังจะเข้ามากลางๆตุลาและเดี๋ยวก็เข้าพฤศจิกาแล้วก็ธันวา ผมว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นจะสบายใจเรื่องความรักขึ้นจริงๆนะครับคงจะต้องเป็นช่วงธันวาคมไปแล้ว ธันวาคมไปแล้วถึงแม้ว่าดาวศุกร์เองจะเดินวินาศแต่ก็เดินอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าเกษตราธิบดี ก็เป็นความมั่นคงในแบบพิจิกครับพิจิกมันจะมีปัญหาอยู่อย่างเดียวคือเรื่องของความคิดเรื่องของอารมณ์ของตัวเองนะคนพิจิกนั้นมันเป็นคนที่เวลารักใครรักจริง นะครับแล้วก็ทุ่มเทเป็นคนที่ เวลารักใครแล้วเขาก็ทุ่มให้หมดใจ นี่คือคนลัคนาราศีพิจิกแท้ๆแล้วก็จริงๆนะครับแต่อย่างไรก็ดีครับสิ่งเหล่านี้ที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ไปแล้วสำหรับพิจิกที่มีคู่อยู่แล้ว นะครับมีคู่อยู่แล้วมีครอบครัวแล้วนะครับหรือว่าคบหากับใครเป็นจริงเป็นจังอยู่แล้วก็ขอให้อดทนนะครับคบไปผมว่าเดี๋ยวผ่านช่วงธันวาคมไปหลายสิ่งหลายอย่างมันจะ แฮปปี้ขึ้น happy ขึ้นคนพิจิกเป็นคนหนึ่งครับที่ไม่ค่อยชอบที่จะเปลี่ยนคนรักหรือเปลี่ยนแฟนหรอก นะครับคบใครก็อยากจะคบให้มันยาวๆนี่คือคนพิจิกของแท้คนพิจิกของแท้มันกลัวการเปลี่ยนแปลงจะตาย นะครับนี่คือ ดาวที่ส่งผลกับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับเป็นบทสรุปดวงความรักในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีส่วนคนที่ยังโสดนั้นผมบอกไปแล้วว่ามีโอกาสจะเจอความรักแต่คนจะเข้ามาในลักษณะที่เรียกว่าเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายและดาวที่สัมพันธ์กันตรงนี้ดาวราหูมันไปโยกกับอังคารด้วยมีโอกาสจะคบหากันแบบไม่ค่อยเปิดเผยนักหรอกนี่คือชาวพิจิกแต่จริงๆนะราหูเล็งรักราหูคือเงาเนี่ยไม่ต้องไปโชว์ออฟไปเปิดเผยมากกันดีที่สุด นะครับนี่คือบทบัญญัติที่ชัดเจนจริงๆของชาวลัคนาราศีพิจิกสำหรับความรักในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี
ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงโหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ
และสำหรับนะครับดวงความรักของชาวลัคนาราศีธนูนั้นต้องบอกแบบนี้ว่าดาวหลายๆดวงนะครับเดินอยู่ในทิศทางที่ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีธนูเองก็จะ happy ในเรื่องของความรักในเรื่องส่วนตัวด้วยเช่นกันในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีผมเน้นพิเศษเลยนะครับสำหรับชาวลัคนาธนูนะครับที่ยังโสดคุณมีเกณฑ์ที่จะมีใครเข้ามาในชีวิตนะครับในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีและก็เป็นคนที่ดูแล้วนะครับมีโอกาสที่จะคบหากันไปได้ในระยะยาวๆคนลัคนาธนูมีสัญชาตญาณที่เหมือนกันอยู่นะครับอย่างหนึ่งทั้งหญิงทั้งชายคือเป็นสัญลักษณ์ของการโก่งธนูเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำอะไรแล้วมีเป้าหมายมีแบบแผน นะครับมีความคิดมีแผนอะไรล่วงหน้าอยู่เสมอสมกับเป็นคนที่โก่งธนูแล้วเตรียมที่จะยิงไปยังเป้าหมาย ฉะนั้นคนลัคนาราศีธนูนั้น เวลาจะคบหากับใครก็ตามนะครับเขาจะเป็นคนที่ดูนะครับการแสดงออกของคู่ครองหรือว่าคนรักของเขาเสมอคนลัคนาธนูเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจดีมาตั้งแต่เกิดเพราะว่ามีดาวพฤหัสเองนั้นเป็นเจ้าบ้านนะครับ เป็นเจ้าของบ้านอยู่ฉะนั้นเป็นคนที่ลึกๆและเป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี แล้วคนธนูก็เป็นสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่มีความรักใครนั้นรักจริงแต่คนลัคนาธนูเนี่ยเป็นหนึ่งในลัคนา1ใน12ลัคนาราศีที่มีเสน่ห์มาก คนลัคนาราศีธนูเป็นเสน่ห์แบบที่เรียกว่าไม่ใช่คนโผงผางผู้หญิงลัคนาธนูก็มีเสน่ห์ในลักษณะที่มีท่วงท่าที่ดูแล้วสง่างามน่าค้นหา ส่วนผู้ชายชาวลัคนาราศีธนูนั้นก็มีเสน่ห์ในแบบที่เรียกว่าเป็นคนที่ดูแล้ว น่าคบหาเป็นคนที่มีมาดเป็นคนที่ดูแล้วเดาใจยากเป็นคนที่ดูแล้วมีความรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้มันมีอะไรพิเศษมันมีของดีอยู่กับตัวนะครับเป็นอะไรที่ดึงดูดเพศตรงข้ามได้ดีทีนี้ไอ้ช่วงไตรมาสสุดท้ายที่ผมบอกตรงนี้นะครับคนโสดมีโอกาสจะเจอกับคู่มีโอกาสจะพบหากับใครที่ ไปกันได้ในระยะยาวๆแล้วไอ้ช่วงที่ดาว ศุกร์กับดาวพุธมันมาอยู่ในเรือนลาภะตรงนี้นะครับช่วงพฤศจิกายนก็เป็นช่วงที่เด่นมากๆทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศี ธนูนะครับอย่างไรก็ดีครับในข้อสรุปตรงนี้เกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์และ astrology ตรงนี้ของชาวลัคนาราศีธนูผมว่าไตรมาสสุดท้ายของปีความรักของคุณจะ happy ขึ้นไม่ต้องย้อนไปไกลหรอกครับ happy ขึ้นกว่าช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมา happy ขึ้นกว่าช่วงกลางปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอนเพราะราหูก็ย้ายออกไปแล้วและเป็นการย้ายออกไปอยู่ในภพที่ 6 ที่เขาเรียกว่าได้ตำแหน่งเป็นขันธพลหมายถึงความสำเร็จความรุ่งเรืองในเรื่องของการงานซึ่งผมได้เคยพยากรณ์ให้ฟังในภาพรวมๆไปแล้วนะครับแล้วก็ ดาวเสาร์ที่เคยทับลัคนาธนูอยู่ก็เดินเข้าสู่ภพการเงินได้เกษตราธิบดีก็เคยบอกไปแล้วว่าการเงินการทองความมั่นคงจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างแน่นอน บทสรุปตรงนี้นะครับจึงสรุปได้ชัดเจนว่าความรักของธนูในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีจะ happy และมีความสุขขึ้น ส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วมีคนรักอยู่แล้วดาวที่โคจรแบบนี้ก็อ่านได้ชัดเจนอีกว่าดาวศุกร์ที่โคจรไปอยู่ในภพที่เขาเรียกว่าภพลาภะแล้วก็ไปอยู่กับดาวพุธซึ่งมันเป็นคู่ธาตุน้ำด้วยกันมันเดินเกาะเกี่ยวกันไปตรงนี้ทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะพบกับความสำเร็จรุ่งเรืองขึ้น คู่ครองจะช่วยคุณผลักดันคุณ ให้มีความสำเร็จดีขึ้นหรืออีกนัยหนึ่งคือชาวลัคนาธนูอาจจะพบกับผู้ที่สนับสนุน นะครับทำให้ตัวคุณเองนั้นมีความมั่นคงขึ้นแล้วก็ เมื่อสถานภาพการเงินมันมั่นคงขึ้นครอบครัวมันจะ happy ขึ้นอย่างแน่นอน อธิบายความได้อีกนัยหนึ่งนะครับคนลัคนาราศีธนูคนที่มีคู่อยู่แล้วมีคนรักอยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วถ้าคุณทำอะไรร่วมกับคู่ครองของคุณ มักจะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดีก็ไปดูกันให้ดีครับนี่คือคนลัคนาราศีธนูแท้ๆความสำเร็จจะเข้ามาตั้งแต่ช่วงตุลาคมตรงนี้แหละขยับดีขึ้นดีขึ้นนะครับแล้วก็ความรักผมย้ำอีกครั้งว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วคุณจะปลอดโปร่งแล้วก็สบายใจมากกว่าช่วง3เดือนที่ผ่านมามากกว่าครึ่งปีที่ผ่านมาคือมันเป็นอะไรที่ดาวมันค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ผ่อนคลายแล้วก็เดินในตำแหน่งที่ดีให้คุณประโยชน์กับชาวลัคนาธนูอย่างแท้จริงที่สุดส่วนใครที่คบหากับใครมาก่อนหน้านี้นะครับแล้วยังสรุปสถานะการไม่ได้ว่าเฮ้ยมันจะไปยังไงต่อไปหรือว่า ต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกว่ายังไม่ค่อย มั่นใจนักก็ขอให้บอกได้ว่าขอให้ฟังตรงนี้ไว้เลยว่าช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนั้นคุณนะครับจะปลอดโปร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน อีกสิ่งหนึ่งที่ผมคงอยากจะติงกับชาวลัคนาราศีธนูเอาไว้ คนลัคนาราศีธนูเนี่ยมันเป็นคนที่ทำอะไรแล้วมีความมุ่งมั่นสูงเป็นคนที่มีความเป็นคนส่วนตัวสูงฉะนั้นนะครับบางทีแล้วบุคลิกลักษณะนิสัยของคนธนูเนี่ยมันทำอะไรเหมือนกับว่ามันมีความตั้งใจมันเล็งเป้าไว้แล้วเนี่ยเหมือนกับมันเดินหน้าแล้วบางทีมันก็ลืมที่จะมองคนข้างหลังเหมือนกันเป็นคนที่มีความตั้งใจสูงอ่ะฉะนั้นคนลัคนาราศีธนูนะครับถ้าคุณสามารถปรับตัวเองได้นิดนึงนะครับการมีเป้าหมายที่ชัดเจนนั้นถือเป็นเรื่องที่ดีแต่อย่าไปทำอะไรจนสุดโต่งจนเกินไปคนธนูนี่เป็นคนบ้างานมากคนธนูเป็นคนที่ชอบสร้างฐานะมากฉะนั้นบางทีแล้วเนี่ยอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกจุกจิกหรือทำให้คุณต้องขาดความตั้งใจ ไปบ้างหรือทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคล่องตัวเนี่ยคนธนูจะมีปัญหาจุกจิกตรงนี้มากๆเลยก็ขอให้ลดดีกรีตรงนี้ลงสักนิดหนึ่งลดความทิฏฐิมานะลงสักนิดหนึ่งอะไรที่มันเดินแบบกลางๆได้ผมว่าจะดีที่สุดและทำให้ชาวธนูนั้นสามารถจะเดินไปกับคนรักหรือคู่ครองได้อย่างดีขอให้ชาวธนูทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ
เมื่อมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจหรือชีวิตเจอกับปัญหาต้องการคำแนะนำชี้แนะแก้ไข ติดต่อกลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง hora99 LINE ID โหรา99 เพื่อขอคำปรึกษาติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันได้เลยนะครับ
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล